ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดครับที่เรียกได้ว่าตะลึง เจ็ดสิบสี่ ชาติเข้ามาขอดูความจริงจากไทยที่เรียกว่าตะลึงกันเลยทีเดียวครับขนลุกขนชันเมื่อ เจ็ดสิบสี่ ชาตินั้นเข้ามาขอดูความจริงจากประเทศไทยเราซึ่งงานนี้เนี่ยเราชนะขาดไปแล้วกับเวทีโลกเพราะการที่เราได้เชิญแล้วทั่วโลกเขาตอบรับเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราการันตีความจริงในการพูดแต่ละช็อตในการพูดแต่ละเรื่องแตกต่างจากเขมรครับที่เชิญไปเนี่ยเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบประเทศแต่มาจริงๆเนี่ยไม่ถึงสิบประเทศด้วยซ้ำยังรวมไปถึงเพื่อนแท้มิตรแท้มาเจอกันมาช่วยกันในยามลำบากครับล่าสุดทูตทหารของเวียดนามเนี่ยมาตั้งแต่การหยุดยิงวันแรกแล้วยังไม่กลับเลยครับซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับแม่ทัพภาคที่สองของไทยเราในเรื่องของความร่วมมือกับทางการทหารและก็กระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมโอ้โหงานนี้ขนลุกจริงๆนะครับเวียดนามเขาไม่ยอมไปไหนก็จ่อที่จะช่วยไทยในการสอยเขมรด้วยเพราะว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างแน่นอนโดยเรามาเริ่มจากล่าสุดกันก่อนนะครับกับทูตทหารของเวียดนามครับที่ได้เข้ามาพบปะกับกองทัพบกของไทยเราอีกแล้วนะครับอย่างที่บอกเวียดนามเนี่ยเป็นชาติแรกเลยครับที่หลังจากประกาศหยุดยิงกับเขมรปั๊บเนี่ยก็ขยับขยายก็เหมือนขยับและก็มาจับมือทางการทูตกับเราเป็นชาติแรกเลยแล้วก็จะมีญี่ปุ่นจะมีจีนซึ่งล่าสุดครับฝั่งของเวียดนามเนี่ยเขายังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับฝั่งไทยเรานะครับก็มีการประชุมประเมินสถานการณ์ด้วยและรอผลการเจรจา จี บี ซี กับทางฝากฝั่งเขมรที่จะประชุมกันในวันนี้นะครับพร้อมร่วมหารือกับทูตทหารของเวียดนามและก็มีการแจกเหรียญพหุรมานด้วยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพลโทบุญสินพาดกลางครับหรือว่าแม่ทัพภาคที่สองของไทยเรานั้นต้อนรับพันเอกอาวุโสรองผู้ช่วยทูตทหารของเวียดนามประจำประเทศไทยครับได้มีการเข้าพบหารือกันที่ห้องศรีสิทธิสงครามในกองบัญชาการกองทัพบกไทยเราเพื่อที่จะหาความร่วมมือทางด้านการทหารและก็กระชับความสัมพันธ์ของสองกองทัพให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาเหมือนกันนะครับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยการเชิงพบปะคือความสัมพันธ์ที่ดีของสองประเทศนะครับและทางรองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนามเองก็ได้มาพบกับผู้บัญชาการทหารบกของไทยเราเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนด้านการทหารด้วยนะครับเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้มีความแน่นแฟ้นของทั้งสองกองทัพในกลุ่มใหญ่ประเทศอาเซียนเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็อย่างที่บอกครับทางแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยก็ได้มอบเหรียญพระหุรามานเนื้อทองแดงเก็บเป็นที่ระลึกด้วยซึ่งก็เป็นเหรียญจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเจ้าอาวาสวัดหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ทำพิธีพุทธาภิเษกก็ต้องบอกเลยว่าขนลุกครับขนลุกจริงๆเวียดนามคือเหมือนเขาก็ไม่พอใจกับเขมรอยู่แล้วนะครับแล้วงานที่เหมือนเขาเองก็ไม่พอใจกับเขมรอยู่แล้วนะครับยังมีเรื่องตลอดตามแนวชายแดนเช่นเดียวกันกับไทยเราแต่ว่าเขมรเนี่ยเหมือนจะไม่กล้าเท่าไหร่เพราะฮุนเซนเองก็เคยไปอยู่กับกองทัพเวียดนามมาก่อนนะครับแล้วก็มายึดเอากัมพูชาเนี่ยเป็นใหญ่คนเดียวแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ยังมีระหองระแหงกันมาโดยตลอดนะครับซึ่งงานนี้เวียดนามเนี่ยโอ้โห ออกหน้าออกตามากนะครับในอาเซียนถ้าเกิดเราได้เวียดนามเป็นพันธมิตรเราได้อินโดเป็นพันธมิตรเนี่ยผมเชื่อว่าเพราะถ้าเกิดมันเป็นสงครามใหญ่กันมาจริงๆเนี่ยเขมรน่าจะแพ้แบบราบคาบนี่ขนาดเจอแค่ไทยเราก็ยังราบเป็นหน้ากองขนาดนี้แล้วการที่จะไปใช้ทูตทหารช่วยการที่จะไปให้เวทีโลกช่วยเนี่ยเหมือนมันไม่เข้าทางเขมรเลยแม้แต่นิดเดียวครับกลายเป็นว่าล่าสุดเราเนี่ยเชิญชาติไหนมาชาตินั้นก็ตอบรับในทันทีซึ่งอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศของเราครับได้มีการเชิญทูตและก็องค์กรนานาชาติเนี่ยรวมทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ประเทศและเข้าร่วมการประชุมเนี่ยมากกว่าร้อยคนเพื่อที่จะเป็นการแจกแจงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเขมรนะครับพร้อมกับเราเนี่ยบอกว่าไทยไม่ได้เริ่มก่อนในความขัดแย้งนี้และก็ไม่ต้องการยกระดับความตึงเครียดรวมไปถึงเรียกร้องให้กัมพูชานั้นหยุดโจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือนครับเราเจรจาอย่างจริงใจและฝั่งของเขมรเองเนี่ยก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการณ์ด้วยอ่ะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งความสำเร็จของทางการทูตไทยเราเลยนะครับพอมีการเชิญพอมีการบอกว่าเรามีหลักฐานชัดเจนนะหลายประเทศครับเอกอัครราชทูตรวมถึงหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าองค์กรระหว่างประเทศก็เข้ามาร่วมสังเกตการณ์ซึ่งไม่เพียงแค่ทูตเท่านั้นครับแต่ว่ามีสื่อมวลชนสนใจเป็นจำนวนมากนะโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเขาอยากรู้ความจริงนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากรู้ความจริงครับจากการที่เขมรนั้นไปเออออยู่ฝ่ายเดียวไปประท้วงอยู่ฝ่ายเดียวไปตีข่าวอยู่ฝ่ายเดียวเขาอยากมาฟังความจริงจากฝั่งไทยเราบ้างว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งคณะทูตทั้งหมดครับประกอบไปด้วยเอกอัครราชทูต ยี่สิบแปด คน ยี่สิบเจ็ด ประเทศกับอีกหนึ่งองค์กรนะครับอุปทูตรักษาการชั่วคราวเนี่ยสิบแปด คน สิบแปด ประเทศครับรวมไปถึงผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยห้าสิบสาม คน สี่สิบเก้า ประเทศ หนึ่ง องค์กรผู้แทนจากสถานกงสุลใหญ่ หนึ่ง คน หนึ่ง ประเทศและองค์การระหว่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด คน สิบหก องค์การและองค์การระหว่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด คนครับ สิบหก องค์การรวมทั้งสิ้นเนี่ยตัวแทนก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนจากทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ประเทศ หนึ่ง องค์กรและก็ สิบหก องค์กรระหว่างประเทศนี่คือเป็นต่างชาติหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเกือบทั่วโลกนะที่อยากจะเข้ามารับชมการแถลงของไทยเราว่าสุดท้ายแล้วความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยใครเป็นคนเริ่มก่อนแล้วใครเป็นคนละเมิดอนุสัญญากันแน่โดยฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับส่งเจ้าหน้าที่ระดับเลขานุการโทเนี่ยมาร่วมสังเกตการด้วยแล้วในการบรรยายวันนี้นะครับเราก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนและหน้าที่ของไทยเราในการจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าวโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียและหน้าที่ของไทยเนี่ยในการประท้วงการใช้ความรุนแรงและก็การละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งเกิดขึ้นจากฝั่งกัมพูชาครับรวมถึงการโจมตีเป้าหมายแบบไม่เลือกและเกิดขึ้นกับพลเรือนด้วยรวมไปถึงการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งขัดต่อหลักการอนุสัญญาออตตาวาโดยก็ยังเล่าไปถึงการประชุมที่มาเลเซียที่ผ่านมาด้วยนะครับก็บอกว่าเราปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงทุกอย่างอย่างเคร่งครัดและก็คาดหวังว่ากัมพูชานั้นจะจริงใจและมีความสุจริตใจเพื่อให้การหารือของทั้งสองประเทศนั้นดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจากการหารือครับกัมพูชาก็ยืนยันว่าจะร่วมแก้ไขปัญหาระหว่างกัน กลับมาอยู่ภายใต้กรอบกลไกทวิภาคี ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามเรียกร้อง พร้อมกับบอกว่าการประชุม จี บี ซี ที่เราจะประชุมกับเขมรนั้น มันจะเป็นกลไกสำคัญมากๆในการเจรจาเพื่อลดความตึงเครียดระหว่างกันนะครับ โดยเป็นการวางกลไกการประชุมระดับนโยบาย และจะเป็นการคุยกันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศ เพื่อที่จะมีการลงรายละเอียดต่างๆ และก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราเองเนี่ยก็ยังขอใช้โอกาสนี้จาก เจ็ดสิบสี่ ประเทศที่ที่เขาร่วมสังเกตการนะครับ เราก็บอกว่ากลไกทวิภาคีระหว่างเรากับเขมรนั้นเป็นกลไกที่ดีและก็มีร่วมกันได้นะครับ ไทยเราไม่ยอมรับอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะ แต่ว่าจะใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้วหาทางออกร่วมกันกับเขมร และเราเองก็ยังยืนยันในสันติภาพนะครับ กฎบัตรอาเซียนและก็กฎบัตรสหประชาชาติ รวมไปถึงเรียกร้องให้กับเขมรเนี่ยยึดหลักการในการเจรจาแก้ปัญหาอย่างสันติและจริงใจระหว่างกัน และอีกซึ่งสรุปปิดท้ายเนี่ยเหมือนเป็นการตอกหน้าเขมรเลยนะครับ เราบอกว่าขอให้เขมรนั้นยับยั้งการโจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือน รวมไปถึงหยุดดำเนินการทำสงครามข้อมูลข่าวสาร ซึ่งมีความสำคัญยิ่งมากๆ ซึ่งก็เป็นความสำคัญมากๆหลังจากที่มีการเจรจาหยุดยิง เพราะเขมรนั้นไม่มีหยุดนะครับ ไม่มีถอยสงครามข่าวสารเนี่ยเขาเขียนข่าวมั่วไปหมด แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งความจริงของเราครับ ที่ทางกระทรวงการต่างประเทศนั้นบอกว่าได้รับการยอมรับและสะท้อนโดยและสะท้อนโดยประชาคมระหว่างประเทศ เพราะเรามีการใช้หลักฐานจริง เป็นการพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ไม่ได้ปั้นเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คณะทูตได้เห็นในวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยคือได้เห็นทั้งหลักฐานเชิงประจักษ์หลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์ อย่างเช่น ชนิดระเบิดของเขมรครับอาวุธที่เขมรใช้ ซึ่งก็พูดได้เลยว่าเป็นอาวุธอะไรกันแน่ แต่ว่าพอเขาไปเห็นเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดมันตรงกับความเป็นจริงครับ มันพิสูจน์ได้ โดยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นหลักฐานของเขมรเลย กับสิ่งที่เขมรพูดแต่ละอย่างทั้งขีปนาวุธของเราระเบิดของเราที่ไปตกในกระท่อมของชาวบ้านเขมรเองเหมือนเป็นการขุดไว้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าเฮ้ยยิงมาตอนไหนโดนใครบ้างเนี่ยไม่มีในขณะที่ฝั่งของไทยเราครับคณะทูตเองก็ได้เห็นหลักฐานชัดเจน แล้วยิ่งเราพูดถูกต้องตรงเป๊ะตรงทุกประเด็นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่สนใจกับคณะทูตไม่งั้นเขาไม่เข้ามาร่วมงานแถลงเนี่ยเจ็ดสิบสี่ชาติแน่นอน แล้วมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน ก็เรียกว่าตอนนี้ในเวทีโลกเนี่ยเรารับไปเต็มๆเลยนะครับเขมรเอาอะไรมาสู้ จะหยิบยกข่าวสารจะหยิบยกม็อบที่ทำขึ้นมามันก็ไม่ได้เหมือนกันโดยเฉพาะอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นเรื่องราวล่าสุดเลยครับที่พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นั้นซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับก็ได้ออกมาเปิดเผยพร้อมกับประจานเขมรในเรื่องของไม่ยอมเก็บร่างของทหารที่เสียชีวิตเลยทุกจุดตลอดแนวชายแดนทั้งภูมะเขือเอยภูผีเอย ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมคือมีทุกจุดจริงๆครับแต่เขมรไม่ยอมเก็บและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราก็ตอบไปแล้วกับเฉลยทั้งสิบแปดคนนะครับหลังจากที่เขมรเขาไปฟ้องอเมริกาบ้างฟ้องมาเลเซียบ้างฟ้ององค์กรต่างๆบ้างเนี่ยแต่ว่าล่าสุดเราก็ได้มีการชี้แจงออกไปกับเวทีนานาชาติแล้วนะครับประกอบไปด้วยไทยกัมพูชามาเลเซียซึ่งก็ได้มีการบอกกัมพูชาแล้วว่าเรื่องเฉลยศึกสิบแปดคนนั้นเนี่ยไทยของเราครับเปิดให้คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี อาร์ ซี และก็องค์กรระหว่างประเทศเข้าไปดูแล้วซึ่งเขาก็มีความพอใจว่าปฏิบัติตามอนุสัญญาเรียบร้อยและยังยืนยันว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ส่วนจะส่งกลับเมื่อไหร่นั้นทางกองทัพเนี่ยเขาบอกว่าสิ้นสุดการปะทะหรือว่ามันเงียบทุกอย่างคุยกันลงตัวทุกอย่างเนี่ยเราถึงจะส่งกลับถ้าเกิดว่าเขมรยังเติมกำลังแบบนี้ยังเสริมกำลังแบบนี้ยังไงเราก็ไม่ส่งกลับส่งกลับไม่ได้นะครับเพราะฮุนเซนมันเหลี่ยมโดยฮุนเซนเนี่ยบอกว่าส่งเฉลยของฉันเนี่ยส่งเฉลยของฉันเนี่ยกลับมาให้เร็วที่สุดแต่เราก็ตอบไปแล้วว่าดูแลอย่างดีครับต้องสอบสวนเสียก่อนที่จริงแล้วเนี่ยคือมันมีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าหากเขมรมีความไว้ใจเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะส่งกลับได้เร็วกว่านี้แต่เนื่องจากที่ผ่านมาครับบิดเบือนทุกวันโดยเฉพาะเฉลยศึกที่เราส่งกลับไปก่อนสองคนเนี่ยพอส่งไปปั๊บวันต่อมาฟ้อง ยู เอ็น ทันทีว่าโดนทรมานว่าโดนซ้อมไม่เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมแบบนี้เราก็ไม่ส่งนะสิครับเราก็ต้องให้แนวปะทะเนี่ยมันสิ้นสุดไปก่อนให้ยกเลิกการปะทะไปเสียก่อนเพราะเราจำเป็นจะต้องสอบสวนและบันทึกข้อมูลหลักฐานทุกอย่างไม่ต้องมานั่งคิดว่าถ้าเกิดส่งกลับไปแล้วเนี่ยเขมรจะมาบิดเบือนอะไรอีกดังนั้นตอนที่อยู่กับเราเนี่ยเราต้องบันทึกทุกอย่างเลยครับจะได้ตอบได้ภายหลังว่าเราไม่ได้ทำให้เฉลยสิบแปดคนได้รับผลกระทบทั้งร่างกายและก็จิตใจและอีกเรื่องนึงที่เป็นการประจานเปิดโปงครับก็เป็นเรื่องที่พลเอกณัฐพลนั้นได้พูดในที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมไตรภาคีก็คือจากการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเนี่ยจากการปะทะกันที่ผ่านมานะครับมีทหารกัมพูชาบริเวณหน้าแนวเสียชีวิตจำนวนมากนะครับซึ่งส่วนที่เสียชีวิตในฝั่งเราเนี่ยเราก็ส่งคืนให้อย่างสมเกียรติแต่ก็เสียใจแทนกับทหารของเขมรที่เสียชีวิตตรงพื้นที่แนวปะทะด้วยที่รัฐบาลกัมพูชานั้นปฏิเสธว่าไม่ใช่และก็ยังมีอีกหลายชีวิตเลยครับที่ได้เป็นร่างในแนวหน้าตลอดการปะทะซึ่งก็ยังไม่ได้ถูกเก็บกลับไปจึงอยากให้ทางเขมรเนี่ยมาเก็บกลับไปด้วยเพื่อให้ถูกต้องตามสุขลักษณะเพราะหากอยู่ไปนานๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดโรคระบาดได้รวมไปถึงประชาชนของเขาที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับเชื้อโรคและที่สำคัญเลยก็เป็นเรื่องที่สมเกียรตินะครับถ้าเกิดเก็บศพไปบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นทหารด้วยขนาดเราที่แม้ว่าจะเป็นคู่กรณีกันก็ตามเนี่ยเราก็ยังห่อให้อย่างดีและส่งคืนไปให้กับเขมรด้วยอันนี้แหละครับมันยิ่งทำให้เราได้ใจเวทีสหประชาชาติได้ใจหลายต่อหลายชาติเพราะเรามีความเป็นห่วงเป็นใยเราดูแลอย่างดีรวมถึงหลักฐานชัดเจนคือเอาแหละถึงแม้ว่าฝั่งของเขมรนั้นเขาจะเล่นข่าวแบบเล่นไปก่อนแล้วจริงไม่จริงอีกเรื่องนึงคือขอให้เล่นไปก่อนให้ทั่วโลกเขารับรู้ไปก่อนแต่สุดท้ายเนี่ยความจริงมันก็ต้องปรากฏอยู่สักวันหนึ่งยิ่งเราตอบโต้ไปทุกอย่างแบบนี้เนี่ยมันดีมากนะครับก่อนหน้านี้เราไม่ได้ตอบโต้เขมรนะทั้งเรื่องบอกว่า เฮ้ยเราจะมีการโจมตีในเมื่อคืนนี้ทางกองทัพของเราก็ตอบโต้ทางรัฐบาลของเราก็ตอบโต้ต้องตอบโต้กันทุกโพสต์นะครับถ้าเกิดไม่ตอบโต้ปั๊บเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะเขมรเป็นฝ่ายเหมือนรุกคืบเราก่อนเราก็ต้องตอบโต้ทุกอย่างเหมือนกันก็เริ่มเห็นทางฝั่งของไทยเราเนี่ยรุกคืบเขมรบ้างในสงครามข่าวสารนะครับแต่ว่ามันยังมีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับทางฝากฝั่งโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรนะครับที่พลโทหญิงมาลีโสเจียตาคนไทยเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีก็ได้ออกมาแถลงการว่ากองทัพไทยของเราได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยส่งทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดเข้าสู่พื้นที่อานม้าและวางลวดหนามเพิ่มเนี่ยเราวางลวดหนามก็ไม่ได้นะครับแต่เขมรวางกับระเบิดวางทุ่นระเบิดเต็มปราสาทไปเลยครับแต่ก็ยังไม่ยอมรับทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนซึ่งทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของฝั่งเขมรนะครับก็ได้ออกมาแถลงการแบบเร่งด่วนนะครับบอกว่ากองกำลังติดอาวุธไทยเราเนี่ยพร้อมด้วยเครื่องจักรกลหนักอย่างเช่นรถขุดได้ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่อานม้าซึ่งเป็นดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาและก็ยังได้ทำภารกิจการวางลวดหนามและทางเขมรก็บอกว่าเราได้ทำการวางลวดหนามครับแม้ว่าจะมีการประท้วงอย่างหนักจากฝั่งเขาก็ตามซึ่งเขมรก็ยังบอกอีกนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างโจ่งแจ้งและเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อสันติภาพและความมั่นคงตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศโอ้โหก็พูดมาได้นะครับว่าการล้อมลวดหนามในพื้นที่ของเรามันเป็นการคุกคามและการที่เราจัดระเบียบแนวชายแดนด้วยการใช้รถขุดรถไถปรับแนวชายแดนใหม่เนี่ยมันก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดไม่ทำเขมรก็อาจจะลุกล้ำมาง่ายกว่าเดิมเราก็ต้องทำให้มันยากกว่าเดิมแต่ตอนนี้ขออย่างเดียวครับเขมรจะรับผิดชอบยังไงเมื่อมีการประเมินความเสียหายออกมาแล้วกับโรงพยาบาลพนมดงรักจากการโจมตีของกัมพูชาเนี่ยทั้งหมดสี่สิบห้าล้านบาทโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับคือเสียหายไปหมดแหละทั้งโครงสร้างอาคารซึ่งก็มีการตรวจสอบออกมาแล้วนะครับพบว่าความเสียหายเนี่ยมันจำนวนมากจริงๆเมื่อเทียบกับประมาณการครั้งแรกทางภาพถ่ายซึ่งมันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างและก็ฐานรากของอาคารเลยและจำเป็นโดยจำเป็นจะต้องสร้างใหม่ถึงสี่อาคารสี่อาคารที่เราจะต้องสร้างใหม่นะครับโดยทีแรกเนี่ยเราก็ประมาณการไว้ที่สามล้านสามแสนห้าหมื่นบาทแต่ไปมาๆพอเข้าสำรวจปั๊บดูโครงสร้างแล้วกลายเป็นว่าความเสียหายในพื้นที่เนี่ยมันสี่สิบห้าล้านบาทกันเลยทีเดียวครับโอ้โหสี่อาคารเนี่ยอาคารแรกก็เป็นอาคารภูมิพัฒน์นะครับเจ็ดล้านอาคารสองก็เจ็ดล้านอาคารสามเนี่ยสิบห้าล้านอาคารสี่ สิบห้าล้านหลังคาห้องน้ำอีกสามล้านครับป้อมยามอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทหลังคาห้องน้ำอีก สามแสน ครับป้อมยามอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและก็ป้ายทางออกหน้าโรงพยาบาลอีก สองแสน บาทเนี่ยสิ่งที่เขมรทำแล้วจะมีการรับผิดชอบยังไงโดยเราไม่ได้มีการยิงพลเรือนเลยแต่ว่าเขมรมายิงใส่โรงพยาบาลซึ่งเหตุผลนี้แหละครับที่ผมคิดว่าทางทูตทหารและก็ทั่วโลกเขาตอบรับว่าต้องการไทยต้องการมาเยี่ยมชมกับสถานที่จริงๆเพราะมันเป็นโรงพยาบาลซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกชาติเนี่ยให้ความเคารพและเขาก็บอกว่าเป็นโซนปลอดภัยที่สุดถ้าเกิดมีสงครามขึ้นมา แต่เขมรไม่ได้ยอมรับเลย หลังจากนี้เนี่ยคงต้องตามดูติดตามกันต่อเกี่ยวกับสงครามเวทีโลกและก็สงครามสื่อเขมรก็เริ่มเงียบแล้วครับเพราะเล่นสื่ออะไรไปต่างชาติเขาไม่สนใจแต่ไทยเราเริ่มที่จะรุกคืบเข้ามาทีละนิดทีละนิดงาน